อันนี้นะครับ ผู้เช่าอยู่อาศัยขโมยน้ำใช้นะครับ ขโมยน้ำหลวงขโมยน้ำประปาใช้นะครับ เราจะไปทำการแจ้งความนะครับ ขอบคุณครับ
ขึ้นไปรื้อหลังคาเลยรื้อให้หมด
พูดอย่างนั้นเลยเหรอ
พูดเลยโอ้โหเจียวเลย นี่ลำบากนี่แหละเทียนยังอยู่เลยเนี่ยจุด เนี่ยเทียนแท่งขนาดนี้แหละจุดแล้วก็หลาน ถามนี่เขารู้ได้ดี เนี่ยจุดวางที่จานเนี่ย
อ๋อเนี่ยเราก็ใช้เทียนจุดนะ
อย่าใช้เทียนจุดมันน่ะ 4-5 เดือนนั่นแหละใช้เทียนมาตลอด
ก็คือตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟ
ไม่มี
แต่มีแต่น้ำใช้
มีแต่น้ำใช้ ฉันก็ไม่ว่าเขาไม่ไปต่อก็ไม่ว่าทีแรกจะให้เขาจะขอตังไปโปะหนี้เครดิตเขาว่าเดี๋ยวจะ ต่อไฟให้คนปรึกษาคนแถวๆนี้เขาก็บอกว่ามึงอย่าโอนไปเลยเดี๋ยวมึงก็เสียเงินไปอีกเยอะ เก็บเงินนี้ไว้เผื่อมึงย้ายบ้านมึงก็จะได้มีตังค์นี้ไปอยู่ใหม่
แต่ผมเขาอยู่บ้านหลังนี้เนาะ
อยู่หลัง
มีลูกสาวมีหลาน คุณป้าเขามันอยู่ตั้งแต่เดือนไหนพอจะทราบไหมครับจำได้ไหม
ก็ประมาณ 5-6 เดือนนะฉันทำกับข้าว
ตอนกลางคืนนะ
มันไม่นอนข้างในมันนอนเนี่ยจะเป็นหลาน
ตาย อ๋อครับ
แล้วลูกมันก็เป็น จุดเทียนนี่ ตรงนี้
ก็จุดเทียนตรงนี้เอาไม่มีไฟก็ต้องจุดเทียนนะ
อ่ะเทียนไม่มีไฟจุดเทียน คนสงสารเขาก็ซื้อไฟนี่มาให้
อ๋อหลอดมันขาดนะครับ
หลอดมันขาด
อืม รู้จักผมสงสัยมากเลยทำไมตอนมาเช่าเนี่ยเขาไม่จัดการเรื่องมิเตอร์ไว้นะ 12,000เขาไม่ได้จ่าย
12,300 เขาก็ไม่จ่าย
ตอนที่ป้ามาเช่าอยู่อ่ะเจ้าของบ้านเขาได้ไปจ่ายค่าไฟได้ไปเคลียร์บิลเก่าให้ไหม
ไม่ได้ไปเคลียร์เลย
ก็เหมือนกับว่าเขาจะให้คุณป้าจ่าย
ฉันก็เอาก็ฉันก็วันนั้นมีตังไปอยู่
ของเก่าด้วย
8,000 จะไปจ่ายก็ไม่รู้เท่าไหร่เขาบอกว่าต้องจ่ายหมดเลย 12,300 อะไรนี่
อืม อืม
ว่าตังก็ไม่พอ
เอ้าแล้วมันก็ไม่ใช่ไฟที่คุณป้าใช้นี่
ยังไม่ได้ใช้ก็นั่นน่ะสิ
เขาเพิ่งมาอยู่แล้วทำไมคุณป้าต้องไปรับผิดชอบตรงนั้นน่ะ
เขาก็ อันที่จริงเขาต้องรับผิดชอบถ้าเขาจ่ายไฟปุ๊บฉันก็ต้องจ่ายให้เขาทางนี้
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม นั่นเขาก็ไม่ไปจ่ายแล้วมาอยู่ๆเขาโทรมาให้ฉันโอนไปให้อีก 8,000 หรือ 10,000 ฉันก็ลืมไปแล้ว
ครับ
เขาว่าจะไปจ่ายบัตรเครดิตอะไรไม่รู้ไปจ่ายให้หมดแล้วก็กู้ใหม่แล้วก็จะมาเสียค่าไฟให้ปรึกษาคนแถวๆนี้เขาบอกว่าอย่าไปจ่ายเลยเดี๋ยวมึงก็โดนอีกเขาไม่ไปจ่ายมึงก็ตังมึงก็หมดไฟก็ไม่ได้ใช้เขาว่าอย่างนี้แถวนี้เขา
อืม อืม อืมครับ
ห้ามฉันทั้งนั้นเลยนะไม่
อืมคือไม่ให้จ่าย
ให้จ่ายทั้งนี้คนผู้หญิงนั่นน่ะเขาโทรมาว่าเขาจะไปจ่ายบัตรเครดิตอะไรไม่รู้
ค่าเช่า แต่ค่าไฟเนี่ยนะอ๋อ อืม
แล้วเขาจะกู้มาใหม่จะมาเสียค่าไฟให้
ครับ อืม แล้วจริงไหมครับแล้วจริงไหมคุณป้าที่ว่า7
ฉัน
เดือนคุณป้าไม่จ่ายค่าเช่าให้เขาเลย
จ่ายไป7,000
7,000เนาะ
7,000แล้ว
ก็คือก็
ไม่รู้7 เดือนยังฉันก็ยัง
คุณป้ามาอยู่ตั้งแต่วันไหน
จำไม่ได้อะ
เดือนไหนเดือนไหนจำได้ไหมเดือนไหน
จำไม่ได้
จำไม่ได้
5 เดือนหรือ6 เดือนนี่แหละไม่ถึงประมาณนั้นแหละ
อืมประมาณนั้นเนาะแต่ไม่ถึง7 เดือนเนาะ
ไม่ถึงหรอก
แล้วก็ไอ้ที่เขาบอกว่าเออเขาขอมัดจำ1 เดือนล่วงหน้า1 เดือนก็คือ10,000 บาท
ใช่
จ่ายเท่าไหร่
จ่ายไป 7,000เนี่ยทั้งหมด
จ่ายไป 7,000เนาะทั้งหมด
แต่นี่ว่าเขาจะที่มัดจำนี่เขาจะให้ไปเสียค่าไฟฉันก็นึกว่าไม่ถึงหมื่นกิ๊ก
อืม เขาบอกว่าเขาจะเอามัดจำเนี่ยไปเสียค่าไฟให้
ฉันจะเขาให้ฉันไปเสียเอง
เอาให้ไปเสียเองอ๋อ
ฉันก็มีตังไปแค่ 8,000ไม่เชื่อถามบ้านนู้นเขายังพาไปเลยว่า
ผมถามนิดนึงตอนที่คุณป้า
ติดมาแต่
น้ำใช้ได้ไหม
น้ำมาใช้ได้
น้ำใช้ได้แต่ไฟคือตอนที่ป้าย้ายเข้ามาอยู่ตอนแรกๆก็คือไฟก็ไม่ติดอยู่แล้ว
จ้ะ ไฟก็ไม่ติดอยู่แล้ว
แล้วก็ตั้งแต่อยู่มาก็คือใช้วิธีจุดเทียน
จุดเทียน
อืม แล้วเราล่าสุดเขาได้เขาที่เขามาคุยให้คุณป้าย้ายออกเนี่ยเขาพูดคุยในลักษณะแบบไหนครับคุณป้า
เขาลาออกเขาก็โทรมาว่าคุณป้าเดี๋ยววันที่เท่านี้เท่านั้นย้ายออกเลยนะมาล่าสุดเมื่อวันซืนนี่เข้ามารุนแรงมากคน
ครับ
ทางนู้นก็มีเขาเป็นมีคนจะมาหาป้าอยู่สองคนผู้หญิงนะเขาเป็นพยานเขาบอกว่าใจเย็นๆเขาบอกย้ายออกไปเลยย้ายออกเดี๋ยวนี้เลย
อืมอืม อืม
เดี๋ยวนี้เลยนะ
อืมอืมอืม
โอ้โหเสียงนั่นถามใครๆหนูมีพยานด้วย
อืม
แล้วป้าคนนั้นเขาบอกใจเย็นเขาจะมาคุยธุระกับป้าแหละนะเขาบอกย้ายออกเดี๋ยวนี้เลย
ครับ อืม
ไม่ยอมเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาก็มาอีก
อืม
เอาใบอะไรเขาว่าใบแจ้งความมาให้เซ็น
ครับ
ป๋าเขาก็ไม่เซ็นบอกเขาไม่เซ็นหรอก
อืม
มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะต้องเซ็น
อืม
ฉันก็ไม่เซ็นใครๆเขาก็บอกเรียนมึงอย่าเซ็นนะเพราะมึงก็ไม่ได้ผิดได้อะไรแค่
อ๋อ
ค่าบ้านแค่นั้นเองเขาบอกว่าแค่เช่าบ้านอยู่
ผมถามนิดนึงแล้วเรื่องของ เรื่องของน้ำที่ว่าคุณป้าจ่ายค่าน้ำไหม
นะ จ่ายไปตอนมาอยู่นะจ่ายไปได้2 เดือนหรือ3 เดือนไม่รู้นะ
ครับแล้วก็ไม่ได้จ่ายเลย
ก็ไม่ได้จ่ายมา
แต่เจ้าหน้าที่ก็มายกมิเตอร์ไปอย่างเงี้ยครับอ๋อแล้วคุณป้าก็เลยต่อตรงเอาเลยอะครับอย่างนี้
ใช่ใช่ แล้วก็ต่อ
ต่อตรงใช้น้ำเอา
ใช่
คุณป้าไม่กลัวไม่กลัวครับนี่มันผิดกฎหมายนะคุณป้ารู้ไหม
รู้ <laughs> รู้แต่ไม่รู้จะทำไงก็ต้อง
รู้เนาะ ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะอืม
จะมันไม่มีไหนจะเข้าห้องน้ำอีกอะไรอีกก็ต้อง
อืม ครับ
นั่น
อืม
รู้ผิดกฎหมายอะรู้
คุณป้าก็รู้เนาะเห็นว่าเห็นท่านก็บอกว่าคุณป้ามีท้าทายให้ตำรวจมาเอาตำรวจมาจับเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ไม่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจอะแฟนเขาบอกเอาตามใจก็ไปเถอะก็ว่าอย่างนี้ไม่ได้ท้าทายอะไร
อืมครับ อ๋อไม่ได้ท้าทายกันเนาะอ๋อครับ
อ่า ก็บอกตามใจไปเถอะ
ครับ
ยังก็ว่าแค่นี้
อืม ครับครับอืมแล้วตรงนี้คุณป้าจะเอาไงต่อครับหลังจากที่เขา
โอ้ย แล้วแหละ
ครับอ๋อหาบ้านได้แล้วเนาะ
อันนี้ยังหาตังค์ที่เรื่องยังไม่เรียบร้อยก็นัดเขาก็เจ้าของบ้านเขาก็บอกเดี๋ยว
อ๋อ
รอสิ้นเดือนรอยันสิ้นเดือน
อืม ครับอืม
ก็ไปคุยกับเขาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าจะดื้อเนี่ยของเขิงก็เก็บใส่กระสอบมันไม่มีอะไรมีแค่นี้แล้วก็ตู้ที่นอนแค่นั้นแหละ
เจ้าของบ้านหลังใหม่อะนะ
ไม่มีอะไรข้างบนก็มีเตียงลูกชายอันหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ห้องนู้นก็ไม่มีคนอยู่
โอ้แต่
พอดีว่าไปเจอบ้านเมื่อ2-3 วันนี้เอง
ครับ
ก็คุยเจ้าของก็บอกให้เวลาสิ้นเดือนเขาจะเก็บไว้ให้เขาว่างี้หาเงินรวบรวม
ครับ
ถ้าเขาย้ายออกคุณป้าก็พร้อมจะย้ายออก
ย้ายเนี่ยมันย้ายก่อนสิ้นเดือนนี้แหละ
อืม
จะได้ตังค์ครบก็ย้ายเลยเพราะบ้านมีอยู่แล้ว เจ้าของเขาก็เก็บไว้ให้
ก็เก็บของเก็บอะไรเตรียมไว้หมดแล้วเนาะ
เนี่ยเก็บเสื้อผ้าไม่มีอะไรนักหนาหรอกฉันมีที่นอนกับตู้ใบ ข้างบนก็มีเตียงอันของลูกชาย
อืม
ห้องเล็กนู้นก็ไม่มีใครนอนไม่มีคนอยู่
อืม เกินกว่าเหตุเห็นไหม
ถ้าทำคนเขาก็บอกว่าทำเกินกว่าเหตุไป
ทำเกินไปเนาะ
ใจดำเขาบอกคนอื่นเขาว่านะแต่ป้าไม่ว่าอะไรเขาหรอก
อืม ครับ อืม เขาก็ยอมรับผิดแล้วนะว่าไม่ได้จ่ายจริงไม่ได้อะไรจริงแล้ว
จริงจริงจ่ายไปยังไม่ครบอ่ะ
อืม
ถ้าเขาไม่ต่อไฟแล้วก็คนอื่นเขาก็บอกมึงก็ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ
อืม
ค่าบ้าน
คือตั้งแต่มาอยู่นะ ตั้งแต่มาอยู่ป้ามาอยู่ไม่มีไฟอยู่แล้วไม่มีมิเตอร์ไฟ
ไม่มีไฟอยู่แล้วไม่มีมิเตอร์
เขาก็ไม่ได้ต่อไฟให้ด้วยไม่ทำเรื่องไฟให้
เขาก็ไม่ต่อให้ด้วยไม่ทำให้เลย
ป้าก็เลยคิดว่าถ้าเขาไม่ทำไฟให้ป้าก็เลยไม่จ่ายค่าเช่าดีกว่าเพราะว่าเขาไม่ทำตรงนี้ให้
ใช่ ถ้าเขาจ่ายก็ถ้าเขาไปทำไฟให้ก็จะจ่ายก้อนนี้ไป
อืมครับ
คนก็ปรึกษาเขาหลายๆคนนะเขาว่าเดี๋ยวมึงก็จะเสียเงินไป
ครับ อ๋อ
เขาว่าจะเอาไปปิดบัตรเครดิตอะไรเขาก็ไม่รู้แล้วเขา
อืม เพื่อนบ้านก็แนะนำว่าอย่าจ่ายเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ทำเหมือนเดิมเขาก็จะไม่เอาไปจ่ายค่าไฟให้
นะ ทำมัน งวดแรกจ่ายไปโอนไป5,000
ครับ
แล้วมาก็บอกว่าอ้าวคุณ หลานบอกพี่ที่โอนไป5,000ไม่รวบรวมจ่ายค่าไฟเลยหนูก็มีอยู่5,000เนี่ย เขาบอกขอโทษทีนะรถพี่เสียพี่เอาไปทำรถก่อน
อืมอ๋อ
เนี่ย มันก็ยังอยู่ว่าวันนั้นนัดสิ้นเดือนอ่ะ พอดีไปบ้านหลังนั้นเขาบอกว่าสิ้นเดือนเขาจะย้ายถ้าย้ายเดี๋ยวฉันขอต่อแต่นี่บ้านที่เขาจะไปอยู่ใหม่นี่มันไม่เสร็จ ฉันก็โทรไปบอกเขา
อืม อืม
ว่าบ้านเขายังไม่เสร็จเขาก็ยังไม่ย้ายอ่ะ
ครับก็แค่ไม่ได้ดื้อเนาะแค่แบบรอบ้านรอหาบ้านได้ก่อน
ก็ไม่ได้ดื้อ เราหาบ้านได้ก่อนถามคนแถวนี้ฉันก็หา
อืม ก็คือขออยู่ ขออยู่ก่อนเนาะ
ให้คนอื่นหาให้ด้วยไม่ใช่หาคนเดียวพวกรู้จักว่าหาบ้านให้ด้วยนะ
ตอนนี้ก็ได้บ้านเรียบร้อยแล้วเนาะเก็บของอะไรเรียบร้อยแล้วก็รอสิ้นเดือนย้ายออกเนาะ
ได้แล้ว รอสิ้นเดือนย้ายออก
ว่าให้ผู้เช่าบ้านอย่างเราอ่ะมาเช่าอะจะเข้ามาแล้วแบบอ้าวไฟไม่มี
แล้ว ป้าเขายังบอกเลยว่าทำไมแม่
ไฟฟ้า เขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าไม่
ทรัพย์สินเงี้ยเหรอครับส่วนทรัพย์นะคุณป้าอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ69แฟนก็ว่าเอาไงก็เอากันอย่าว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่ามึงเก่งนักเหรอเดี๋ยวกูจะเอาพวกมาถล่มให้ยับเลย
ครับ อืม
ดีบุญดีว่าลูกชายไม่อยู่ลูกชายอยู่โหเป็นเรื่อง
เป็น
เป็นเรื่องแน่ลูกชายก็มาโหร้าย
อืม
เดี๋ยวนี้เขา
คือเขาก็พูดเลยว่าเดี๋ยวเขาจะเอาพวกมาถล่มเลย
จะเอาพวกมาถล่มให้ยับเลยเดี๋ยวมึง
อืม
เก่งนักเหรอว่า ฉันก็ผลักเขาเข้าบ้านบอกว่าพ่ออย่าไปเถียงเขาอย่าไปยุ่งเขาเขาว่าอย่างนี้ป้าว่า
โอเค
ข้างบนก็ไม่มีเด็กไปอยู่นี่มีเขียน นะฉันก็ไม่ทันดูว่าขายของไม่ค่อยได้ ดู
อ๋อก็คือขีดเขียนใช่ไหม
ขีดเขียนนั่นแหละ
ก็ตามภาษาเด็กแล้วเนาะอย่างเงี้ยสีมันก็
จ้ะ มันเด็กมันไม่รู้เรื่อง
แล้ว สี อันนี้บ้านเลขที่14/462